Mind&Nat
ว้าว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 รถ spinning รถ spinning โว้
ปิ้งปองปิ้งปองมีพัสดุมาส่งจ้า
เอ๊ะ เอ๊ะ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 อะไรพัสดุพัสดุพัสดุเอ๊ะสวัสดีคุณไปรษณี
ปิ้งปองปิ้งปอง
ย์อ้าวชายเกิล
อ้าว
อะไรของเธอเนี่ย
อ้าววันนี้เธออยู่ไหนน่ะคิดเธอมาจากไหน
อยู่ข้างนอกฉันเล่นรถ spinning อยู่
อ้าวอุตส่าห์ปิ้งปองหน้าบ้าน
รถ spinning ดูรถ spinning ฉันก่อนวู้รถ spinning
<laughs> นี่มันรถโซฟาใส่ล้อนี่นา
รถ spinning เย่มันไปไหนไม่ได้เลยนอกจากหมุนอยู่อย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อนี่ไงเธอก็เรียกว่ารถสปินนิ่งใช่ไหมเพราะมันหมุนอย่างเดียวเลย
ใช่รถ spinning หมุนอย่างเดียวซื้อมาไร้ประโยชน์มากเลยอันนี้คือสองที่ของที่ฉัน F มาชายเกิลใช้การไม่ได้เท่าไหร่แต่ก็ โอเคนะเอาไว้หมุนเล่น
เอ๊ะว่าแต่ฉันว่าเธอต้องสั่งของอะไรมาเพิ่มอีกแน่เลยใช่ไหมเพราะฉันไปแกล้งปิ๊งป่องปิ๊งป่องเป็นพัสดุมาส่งเธอถึงกับรีบวิ่งไปดูเลยน่ะ
ใช่ใช่ใช่สั่งมาอีกอันหนึ่งเป็นรถเรือ
รถเรือเหรอ
ใช่แล้วชายเกิลนี่ฉันว่าน่าจะมาแล้วมั้งเดี๋ยวขอไปดูหน่อยแฮะเฮ้ยยังไม่มานี้ถ้ายังไม่มาก็เดี๋ยวเราก็ไปร้านลุงก่อนก็ได้นะ
เอ ฉันว่าเดี๋ยวก็คงมาแหละเธอไม่ต้องรอใจจดใจจ่อขนาดนี้ก็ได้
อุ้ยก็มันน่าตื่นเต้นนี่ฉันสั่งไก่ร้านลุงไปเต็มเลย
เอ้าในเมื่อเธอสั่งไก่ร้านลุงแล้วเราต้องไปร้านลุงอีกเหรอ
ไม่ลุงบอกว่าไม่จำเป็นต้องไปร้านลุงแล้วเพราะว่าลุงจะส่งไปรษณีย์มาให้แต่บัดนี้อยากไปนั่งกินร้านลุงก่อน
มันเป็นบริการไก่เดลิเวอรี่เหรอ
ใช่ใช่ไข่เดลิเวอรี่แหละว้าย้
โอ งั้นอย่างนี้ถ้าชายเก้ากับบันนี่หิวตอนกลางคืนก็กดเดลิเวอรี่สั่งร้านลุงก็ไก่มาเลยอะสิก็ไก่มาเลยอะสิ
ก็ไก่มาเลยอะสิ
ใช่ใช่ใช่บันนี่สั่งไปหนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องสี่กล่องห้ากล่อง
เธอสั่งลุงว่าเธอจะเอาไก่ตอนไหนน่ะ
เออนั่นนะสินะยังไม่ได้บอกเลยว่าจะส่งตอนไหนชายเกิลต้องบอกด้วยเหรอ
ไม่รู้สินะงั้นไปหาลุงก่อนดีกว่าบันนี่
ฮัลโหล อ่าอ่ารถเรือเรือรถบันนี่มาแล้วเหรอชายเกิลเดี๋ยวบันนี่ไปหาลุงนะแป๊บหนึ่งบันนี่ไปเอารถเรือเรือรถก่อน
เอ้าฉันไปดูด้วยได้ไหมน่ะ
ว้าวว้าวว้าวรถเรือเรือรถมาเลยมาเลยชายเกิลรีบมารีบมาว้าวรถเรือเรือรถบันนี่มาส่งหน้าร้านแล้ว
ว้าวนี่มันรถเรือเรือรถจริงๆด้วย
โว้
<laughs>
บันนี่อย่างชอบเลยมันเหมือ้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยชายเกิลเรือก็วิ่งในน้ำไม่ได้เพราะผุแถมรถก็ดูล้อสิงองแงงงองแงงงองแงงตลอดบันนี่ไม่น่า
โอ
F มาเลยเห็นในเฟซเห็นคนเขาบอกใน TikTok อ่ะเขาบอกว่าคันนี้เจ๋งสุดแล้วบันนี่ก็เลยสั่งมาดูว้าวดูดิมันดองแดงดองแดงมากเลยชายเกิลตุ๊ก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 
ไหนเธอลองขับสิฉันจะวิ่งแข่งกันเรือรถเธอนะ
ไปเลยชายเกิลเธอตามไม่ทันหรอก
โอ้ยบันนี่
ว่าไปเลย
ดูสิฉันวิ่งถอยหลังยังนำรถเรือรถเธอเลย
รถเลสซิ่งโอ้ยดิฟดิฟดิฟชายเกิลฉันว่าไม่น่ามีประโยชน์มั้งไม่น่า F มาเลยสินค้านี้
โอ้ว้าว
ไร้ประโยชน์จริงเลยนั่งโซฟายังไปไวกว่าอีก
เหลือแต่ล้อแล้วนะบันนี่
ไร้ประโยชน์อย่างนี้ไร้ประโยชน์อย่างนี้เอาออกไปเลยดีกว่าไปชายเกิลไปร้านลุงดีกว่าเดี๋ยวเราไปสั่งลุงว่าให้มาส่งไก่ตอนไหนดีกว่าไปกัน
โอเค
โอ้ชายเกิลหิวไก่มากเลยเนี่ย
ฉันก็หิวเหมือนกัน
ชายเกิลช่วงนี้เธอไม่สั่งอะไรบ้างเหรอช่วงนี้เราต้องกักตัวอีกรอบแล้วนะฉันนะงานการไม่มีทำรู้จักแต่เรื่องใช้เงินอย่างเดียวมันเป็นเรื่องที่ดีไหม
ไม่ดีเลยนะบันนี่ช่วงนี้ฉันก็เรียนออนไลน์เหมือนกันเธอได้เรียนออนไลน์หรือเปล่า
เอ้า เรียนออนไลน์คืออะไรเหรอ
เรียนกับคอมพิวเตอร์ไงแล้วคุณครูก็สอนผ่านคอมพิวเตอร์น่ะ
ไอ้ยะคุณครูจะไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ได้ไงชายเกิลมันเป็นไปไม่ได้ คอมพิวเตอร์เครื่องนิดเดียวเองคุณครูจะมุดเข้าไปอยู่ในคอมได้ยังไง
คอมไม่ได้ดูดครูเข้าไปบันนี่
ก็ครูเดินเข้าไปในคอมไงครูจะไปอยู่ได้ยังไงในคอมน่ะ
What?
บันนี่เธอก็จะอยู่ในคอมเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นแค่ภาพน่ะ
ไอ้ยะ ไอ้ยาคอมกินคน
ไม่ใช่
เอ้าแล้วไม่ใช่แล้วมันจะได้ยังมันเป็นไปได้ยังไงนี้
เธอไม่รู้จักเทคโนโลยี
พวกเธอใจเย็นๆใจเย็นๆมาชายก็เดี๋ยวลุงจะอธิบายให้ฟังบันนี่เข้าใจไหมก็คือว่าทุกคนน่ะเข้าไปอยู่ในคอมเลยบันนี่ก็ด้วยครูก็ด้วย
เออ
ฮ่าเห็นไหมบันนี่ว่าแล้วคอมกินคน
เดี๋ยวลุง
ลุงหมายความว่าเข้าไปอยู่ในโปรแกรมอะนะบันนี่อยู่ข้างนอกส่วนโปรแกรมมันจัดการของมันเอง บันนี่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีอ่ะทุกคนจะเข้าไปอยู่ในคอมได้ยังไงเครื่องนิดเดียวเองอีกอย่างหนึ่งบันนี่ต้องต่อสายอินเทอร์เน็ตด้วยใช่ไหมใช่ใช่บันนี่ต่อสายอินเทอร์เน็ตทุกคนจะได้มารวมกันนั่นไงดูสิเขาจะมุดตัวเองผ่านอินเทอร์เน็ตสายอินเทอร์เน็ตได้ยังไงมันเส้นเล็กมากเลยลุงมันจะมุดเข้าไปจุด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 ไปโผล่อีกหลังนึงเหรอใช่ใช่ก็อย่างที่บันนี่เข้าใจอะนะแต่ว่าเธอแค่นั่งอยู่หน้าคอมอะนะ บันนี่ไม่เข้าใจหรอกลุงพูดอะไรของลุงเนี่ยโอ้ยพวกคุณพวกเธอเป็นอะไรกันไปหมดแล้วเนี่ยบ้าบ้าบอ
เธอรู้จักเทคโนโลยีกล้องหรือเปล่าบันนี่
บันนี่รู้จักกล้องถ่ายรูปนี่ไงกล้องขโมยวิญญาณ
<laughs> อย่างกล้องถ่ายรูป
เห็นไหมเห็นไหมกล้องขโมยวิญญาณ
กล้องยังไปอยู่เอ้ยรูปยังไปอยู่เอ้ยชัดยังไปอยู่ในรูปเลยแต่ว่าฉันไม่ได้มุด
อ้า จริงด้วยเชคเกอร์มี2คนนี่ในรูป
เฮ้ยฉันไม่ได้ไปมุดเข้าไปในกล้องเธอสักหน่อย
เฮ้ยอะ อุ้ย อุ้ยพนักงานส่งโทรมาแล้ว
เอ้าเธอสั่งอะไรมาอีกเนี่ย
ฮัลโหล ครับครับครับ วางหน้าบ้านเลยครับ ได้ครับเดี๋ยววันนี้ไปหา
บันนี่
นะของมาส่งแล้วน่าจะเป็นไก่ที่สั่งจากร้านลุงแน่เลยไก่เหรอฉันยังทอดไม่เสร็จเลยที่จะส่งให้เธอนะ
เอ้า
อ๋อน่าจะเป็นเซตเก่าส่งไปเมื่อวานนะวันนี้เพิ่งไปแน่เลย หูยถ้างั้นไม่ fresh แล้วแน่เลยใช่ไหมลุงใช่ไหมชายเกิลเนาะ
นั่นสิเดี๋ยวลองไปดูดีกว่าว่าใช่ไก่ลุงจริงๆหรือเปล่า
งั้นนะดีงั้นเดี๋ยวบันนี่มาใหม่นะลุง
โอ
ตื่นเต้นจังเลยจะได้กินไก่ลุงแล้วแล้วทำไมเราถึงไม่สั่งไก่ร้านลุงเลยล่ะ
้ เอ้นั่นสิมาถึงร้านลุงแล้วน่ะเราจะได้ไม่ต้องรอไงบันนี่อย่างเนี้ยถ้าเรามาถึงลุงบอกยังทำไม่เสร็จเลยเราก็ต้องนั่งรอ
อ๋อใช่เราต้องนั่งรอเราวิ่งกลับไปกินที่บ้านดีกว่าเสียเวลาเท่ากันกับการนั่งรอ
นะจริงด้วย
อย่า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 จะได้กินไก่ร้านลุงแล้วโดยที่ไม่ต้องรอและวิ่งกลับมาบ้านใช้เวลาเท่ากันกับการรอไม่ต้องมาอุ่นที่บ้านต่อ
เอ
เราคิดถูกแล้วใช่ไหมว้ากล่อง อุ้ยไก่น่าจะหลายตัวแน่เลยบันนี่สั่งไปเป็นร้อยตัวเลยนะเนี่ย
ว้า ว หุยกล่องมันใหญ่มากเลยอะบันนี่
จริงด้วยชายเกิลให้เกียรติชายเกิลเป็นคนเปิดเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ได้เลย
ขอเอากล้องออกมาถ่ายวิดีโอหน่อยให้เกียรติชายเกิลเป็นคนเปิด
โอ๊ย กล่องล้มน่ะ
อุ้ยชายเกิลไม่ได้นะเธอจะทำกล่องล้มไม่ได้เราต้องตั้งกล่องให้มันตรงเหมือนเดิมครับเห็นไหมแล้วเดี๋ยวบันนี่จะให้เกียรติชายเกิลเป็นคนเปิดนะชายเกิลต้องเป็นคนเปิดเข้าใจปะ
ได้เลยอยากกับเธอมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ฉันแน่
ไม่ฉันจะถ่ายวิดีโอไง
โอเคโอเค
ใครจะเซอร์ไพรส์เธอชายเกิลไม่มีหรอกนี่ถ่ายวิดีโอ โอเคบัดดี้พร้อมแล้วพร้อมถ่ายวิดีโอแล้วชายเกิลมา
โอเค ฉันก็เปิดแล้วนะบันนี่
3 2 1เปิดเลย
จึ๊บจึ๊บจึ๊บว้าว
ว้าวอะไรเนี่ยตุ๊กตากระต่ายสอนบัลเล่เหมือนแนนโนะเลย
ว้า ว
โอ้ยอุ้ยใช่ใช่อันนี้บันนี่ก็สั่งนี่บันนี่จะเต้นบัลเล่เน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 ่ ว่าแต่มันทำงานยังไงเนี่ย
บันนี่ทำไม
นี่
กระต่ายตัวนี้มันดูหลอนๆแปลกๆน่ะ
มันน่าจะเป็นหุ่นยนต์มั้งชายเกิลแต่ว่าเย็บมาไม่ค่อยสวยเลยให้ไม่เหมือนที่สั่งในอินเทอร์เน็ตเลยปุ่มเปิดเครื่องอยู่ตรงไหนเนี่ย ที่หาไม่เจอแฮะปุ่มนี้มั่ง
เอ้ย บันนี่เธอเป็นอะไร เออ
กระต่ายแนนโนหลอกบันนี่
ถ้าจะไม่ดีแล้วแหละ
ใช่ชายเกิลมันฟื้นมาแล้วเจ้ากระต่ายมันหายไปไหนแล้วเนี่ยกระต่ายสอนบัลเล่บันนี่น่ะมันต้องตามไปหลอกหลอนคนในเมืองแน่เลย
ฉันก็ว่างั้นแหละบันนี่ทำไมเธอสั่งอะไรเธอไม่ดูให้มันดีๆก่อนล่ะ
จะไปรู้เหรอว่ามันเป็นของผิดสเปคน่ะอาจจะมาจากโรงงานเดียวของเฟรดดี้ก็ได้นะที่โดนแฮ็กข้อมูลไปน่ะ
เป็นไปได้นะแต่ว่าเอาจริงๆ เธอสั่งของมาแต่ละอย่างอะใช้การไม่ได้เลยสักอย่างเดียวนะสามอย่างแล้วเนี่ย
ก็มันถูกดีอะไทเกิลฉันมีเงินเท่านี้ฉันก็สั่งเท่านี้สิ
โอ้ยงั้นสั่งอะไรทีหลังดูรีวิวคิดให้ดีๆก่อนละกันนะ Vanny แต่ตอนเนี้ยเราต้องไปจัดการเจ้า
ได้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  ตามหามันก่อน
ใช่
นั่นมันตัวอะไรนะ เอ้ยนี่มันกระต่ายนี่กระต่ายหุ่นยนต์
ใช่กระต่ายหุ่นยนต์หนีแล้วทุกคน
อุ้ยอะไรกันอุ้ยมันอาละวาดในเมืองใครปล่อยมันมาเนี่ย
นั่นน่ะสิทุกคนรีบหนีแล้วอย่ายืนนิ่ง
ฉันเดินหนีไม่ได้ฉันหนีไม่ได้ฉันก็หนีไม่ได้ทำไงดีเนี่ย
เฮ้ยชายเกิลฉันได้ยินเสียงกรี๊ดจากแถวนี้
รีบไปดูเร็วรีบไปดูโอ้ย
ฮ่า เกลื่อนเลย
บันนี่
คนนอนที่พื้นมันเกลื่อนเลยสงสัยเป็นลมแดดแน่เลยแดดช่วงนี้มันแรงบันนี่ก็บอกเลยว่าให้ไปอยู่ต่างประเทศแดดมันแรงนะเนี่ยอุ้ยเป็นลมกันเต็มไปหมดเลยชายเกิล
ฉันว่ามันไม่น่าใช่นะใครจะมาเป็นลมแดดพร้อมกันขนาดนี้
ใช่เหรอก็คิดว่าเป็นลมแดดให้ตายแต่ช่วงนี้แดดแรงไปหน่อยโอ้นี่คงเป็นเจ้าฝีมือเจ้า Vanny แน่เลยคนนี้นอนเสียชีวิตโดยที่ยังทิ้งยาไว้อยู่เลยชายเกิลดูสิเล่นยาเยอะไงเราเนี่ย
เออมันอาจจะเป็นยาอายุวัฒนะก็ได้นะแต่ว่าเขาคงกินไม่ทันน่ะ
เนี่ยชายเกิล บันนี่กิน ใช่จริงด้วยชายเกิลโอ้โหให้ตายเถอะคนเกลื่อนตายเกลื่อนกลาดไปหมดเลยแล้วเจ้ากระต่ายตัวการมันหายไปไหนแล้วชายเกิล
ไม่รู้อ่ะฉันว่ามันต้องไปจัดการคนที่อื่นอีกแน่เลยน่ะ
ฮะ ไม่น่า มันเต้นอยู่ตรงนั้นบัดนี้ว่าเราปืนอาบน้ำมนต์ออกมาจัดการมันเลยดีกว่าเจ้าหุ่นยนต์เนี่ยมันคงต้องกลัวปืนอาบน้ำมนต์แน่เลยนี่มันต้องเป็นหุ่นยนต์
เฮ้ย
นี่แน่บัดนี้ไม่กลัวหรอกบัดนี้กับฉันก็ไม่กลัวหรอกเข้ามาสิโอ้
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไวมากเลยอ้า
เฮ้ย โอ้ ชายก็ติดสตันไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ
ไวมากเลย จริงด้วยชายเกิลตอนทุกครั้งที่มันหลอกมันจะติด stun เรานี่ เฮ้ยชายเกิลขนาดปืน pulse gun ปืนอาบน้ำมนต์เนี่ยยังทำอะไรมันไม่ได้เลยเนี่ยเราจะทำยังไงดีเนี่ย
นั่นสิบันนี่
โอ้ยแล้วมายืนเฝ้าเราหน้าโรงแรมด้วยดูสิ
เว้ยจะว่าไป
ถ้าอย่างนั้น
มันหลอนมากมันหลอนมากเลยบันนี่
ยังไงชายเกิล มันหลอนสิ จะไม่หลอนได้ยังไงล่ะชายเกิลหลอกเราซะขนาดนี้หลอกคนในหมู่บ้านหลอกคนในเมืองซะขนาดนี้มันต้องหลอนอยู่แล้วแหละ บัดนี้ว่าทางเดียวที่จะจัดการมันได้อะไร
ฉันได้ยินเสียง จากปืนเธอเนี่ยแหละมันคือนิวเคลียร์ใช่ไหม
ชายเกิลเธอได้ยินเสียงเธอก็รู้เลยเหรอ
ใช่หูฉันดีมากน่ะ
โอ้ยชายเกิลฉันว่ามันเริ่มไม่พอใจแล้วมันเริ่มหาทางเข้าแล้ว
เฮ้ยมันนี่ ใช่เฮ้ยมันหายไปจากตรงนั้นแล้วมันไปอยู่ไหนแล้วน่ะ
เอ้ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
เฮ้ย
ว้าวว้าวว้าวเห็นเปล่าเห็นเปล่า
มันพยายามจะเข้า
โว้มันขึ้นตึกมาแล้วงั้นบัดนี้ลงไปยิงนิวเคลียร์จัดการมันย่า
บันนี่ ว้าว เอิ่ม
ฉันก็ว่ามันตายไหม
ฉันก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆฉันตายในป่าเลยนะบันนี่
ฉันตายข้างล่างนะแต่ฉันไม่เห็นชื่อศพมันขึ้นมาแสดงว่ามันยังไม่ตายว่ามันตายไหม
ฉันว่า เอิ่มฉันเห็นมันแล้วมันยังไม่ตาย
ไม่ อย่างนี้ต้องเจอนิวเคลียร์อีกรอบหนึ่ง
เออ ว้าว เอิ่ม ฉันว่ามันคงตายแล้วแหละมันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะบันนี่ เอ๊ะบันนี่มันไม่ตายแหละ
ไม่นะมันต้องออกไปอาละวาดที่อื่นต่อแน่เลย